เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน FIFA ยี่สิบเอ็ด career mode อีกครั้งครับหลังจากห่างหายไปนานก็ต้องขออภัยสาวกฟีฟ่าทุกคนเลยนะครับผมเรียกว่าเขาดาวนับถอยหลังสอง part สุดท้ายนะครับสอง part สุดท้ายที่เรากำลังจะจบซีรีส์ FIFA ยี่สิบเอ็ด career mode New Gen กันนั่นเองนะครับผมเรียกว่าก็เป็นเรียกว่าสอง part ที่น่าจะสนุกดีนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูปฏิทินกันเลยนะครับผมหลังจากที่จริงๆมันมี part ก่อนหน้านี้หนึ่ง part ครับแต่ว่า part นั้นน่ะมันไฟล์มันเสียครับเลยน่าเสียดายมากสนุกมากเลยนะครับก็เลยต้องข้ามมานะนั่นเองนะก็ part ที่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องเป็นแมนซิตี้ที่เราชนะมา สามศูนย์นะครับแล้วก็เสมอกับวูฟ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรมันเสียไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เนี่ยเราเลยรวบตัดมาเป็นสอง part หลักๆเลยก็คือวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับนัดที่ต้องเจอกับเวสต์แฮมครับทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยนัดสุดท้ายพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจอเวสต์แฮมมันสำคัญตรงไหนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมมันสำคัญนะแล้วก็นัดสุดท้ายของ เอฟ เอ Cup ครับเราเจอกับวูฟแฮมตันในนัดชิงชนะเลิศครับก็เป็นเกมที่ดูเดือดแน่ๆฮะแล้วก็อีกเกมหนึ่งครับ หลังจากที่เราชนะแมนซิตี้มาได้ สามศูนย์ นะครับ ก็เข้ารอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับมาเจอกับไบเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับที่เอาชนะกลัดบักมาเช่นเดียวกันนะนั่นหมายความว่าแมนยูจะเป็นเหมือนการ recap เกมสำหรับแมนยูกับทางด้านของบาเยิร์นเหมือนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับที่เรียกว่าเปิด แจ้งเกิดโอเล่กุนนาร์โซชาเลยนะครับตอนนั้นนะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันก่อนเลยกันนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูครับว่าทำไมเกมนี้มันถึงสำคัญนักนะครับนั่นคือตอนนี้เนี่ยเราคะแนนตามทางด้านของลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งแต้มครับทุกคนหนึ่งแต้มเท่านั้นเองนะครับผมและเป็นนัดสุดท้ายชี้ชะตาเลยครับว่านัดนี้เนี่ยแมนยูจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือไม่ถ้าแมนยูชนะนะ วงเล็บต้องชนะสถานเดียวนะครับ ถ้าเสมอต้องให้ลิเวอร์พูลแพ้ต้องให้ลิเวอร์พูลแพ้ด้วยครับคะแนนถึงจะเท่ากันที่แปดสิบแปดแล้วผลต่างแมนยูน่าจะดีกว่าแมนยูต้องชนะนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปทั้งหมด อ่าเก้าสิบแต้มครับแล้วลิเวอร์พูลต้องแพ้หรือไม่ก็เสมอเท่านั้นนะถึงแมนยูจะได้แชมป์ครับซึ่งแมนยูนัดสุดท้ายเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับส่วนลิเวอร์พูลครับออกไปเยือนวูฟแฮมตันที่โมรินิวสเตเดียมครับก็เป็นงานหนักของลิเวอร์พูลครับแต่ว่าเรามาโฟกัสทีมเราแล้วทำให้เต็มที่กันแล้วทุกคนพรีเมียร์ลีกอยู่ข้างหน้าแล้วครับเอาละครับผมเกมสำคัญจะว่าที่สุดในพรีเมียร์ลีกปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมแมนยูเจอกับเวสต์แฮมครับ วันนี้เนี่ยแมนยูต้องเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมครับในเกมสุดท้ายของฤดูกาลครับโดยมีแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นเดิมพันนั่นเองครับถ้าแมนยูชนะเนี่ยก็จะแซงลิเวอร์พูลแต่ต้องให้ลิเวอร์พูลเสมอหรือไม่ก็แพ้วูฟแฮมตันเท่านั้นนะแมนยูถึงจะมีลุ้นที่จะได้แชมป์เต็มตัวนั่นเองครับ ก็เป็นเรียกว่าเหมือนกับว่ากลับไปอยู่ในช่วงปีที่แมนยูแย่งแชมป์กับแมนซิตี้ครับ และแมนซิตี้ก็พลิกยิงในนาทีสุดท้ายโดยกุนอาเกโร่ทำให้แมนซิตี้ได้แชมป์ไปนั่นเองฮะ บอกเลยว่าเกมนี้สำคัญมากครับ สิ่งที่แมนยูทำได้อย่างเดียวคือการที่แมนยูต้องชนะเท่านั้นนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นชะตากรรมของลิเวอร์พูลที่เราจะต้องฝากมือทางด้านของบุ๊คแทมตันในการทำต่อไปนั่นเองฮะ เอาเลยครับผมมาดูผู้เล่นเป็นตัวจริงแมนยูมาในระบบหลังสามครับ อารอนบิซาก้า เดลไฟ ปาเมกาโน ตัวเซเบ้ แล้วฟองโซ เดวี่ครับตรงกลางเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับทางด้านของบูโน่เฟรนันเดสครับ แล้วก็มีแม็กโทมิเน่ด้วยครับ ส่วนหน้าสามตัวเนี่ยก็เป็นเอาขออภัยเป็นหน้าสองตัวนะ เป็นโรนัลโดคู่กับแรดฟอร์ดนั่นเองครับ ก็วันนี้แมนยูมาหลังสามนะครับ เน้นแบบว่ารัดกุมแล้วก็เน้นเรียกว่า ครองบอลนะครับผมเพื่อที่จะ dominate เกมแน่ๆ เดี๋ยวมาดูเวสต์แฮมของทางด้านของเดวิดมอยหน่อยครับ ก็มีฟาเบียนสกี้ครับ มีอารอนเคสเวลนะครับ แล้วก็เครกดอสันนะครับ ตรงกลางมีจารอดโบเว่นนะ มาร์คโนเบิล แล้วก็เฟร็ดกับทีมเก่าครับ ส่วนหน้าเป้าเป็นเซบาสเตียนฮันแลนั่นเองครับ เอาเลยครับผมเกมนัดสุดท้ายตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกกำลังจะเริ่มครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ กดดันของแมนยูมากๆครับ เอาเลยครับผมเกมกำลังจะเริ่มครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ มาที่แม็กโทมิเน่แม็กโทมิเน่ไม่เห็นใครเข้าแล้วแม็กโทมิเน่กดด้วยขวาเลยตรงนี้จะลักไก่แล้วเฟสตัดบอลได้มาที่เซบาสเตียนฮันแลมาซูอากูได้บอลแล้วอุปาเมกาโนบีบสูงมากฮะแล้วมาซูอากูจะทุ่มใกล้ๆกับปาโบฟอร์นาวปาโบฟอร์นาวเกือบโดนแจบแล้วเข้ามาตรงนี้ครับไปที่เฟสสวยมาก ต่อเข้ามาที่มาร์คโนเบิลมาร์คโนเบิลชิปขึ้นมาตรงนี้แล้วโดนกระแทกข้างหลังครับเซบาสเตียนฮันแลแล้วเฟสกระดกมาสวยมาก จารอดโบเว่นเข้ามาให้เซบาสเตียนฮันแล ฮันแลเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วตรงนี้โอ้โห เป็น หนึ่งศูนย์ จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับโอ้แมนยูไนเต็ดลูกนี้พลาดเหมือนจะว่า เดเคอาร์จะชกบอลไปโดนปาโบฟอร์นาวครับ โอ้เหมือนจะเก่งเกินไปหรือเปล่าทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้จอห์นบอสคือลูกนี้เหมือนไม่น่ามีอะไรนะชิปเปิดเข้ามาแล้วบอลมันเด้งแล้วเดเคอาร์ถึงก่อนแต่ว่าไป ซูเปอร์แมนบินชนกับปาโบฟอร์นาวไปแล้วบอลก็ไม่ได้ออกไปไหนครับเรียกว่าเหมือนจะชกวืดด้วยป่ะครับเนี่ยครับเหมือนจะชกวืดนะปาโบฟอร์นาวเข้าบอลได้เร็วกว่าครับ แล้วเป็น หนึ่งศูนย์ แบบโอ้โหแมนยูจะต้อง รีบเอาคืนอย่างด่วนแล้ว เคสเวลเปิดขึ้นมาฮันแลวันนี้คือของจริงมากแล้วเปิดขึ้นให้จารอดโบเว่นมงเข้ามาอุปาเมกาโนกับวาบิซาก้าอุปาเมกาโนต้องเคลียร์ไปทำได้ดีฮะวาบิซาก้าหลุดขึ้นมา พยายามจะเลี้ยงขึ้นมาเองวานบิซาก้าเลี้ยงขึ้นมาเองส่งให้แรดฟอร์ดทางด้านซ้าย แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเข้ามาให้ฟานเดอร์เบกฟานเดอร์เบกพลิกลูกนี้ฟานเดอร์เบกยิงลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับ เอาจนได้แมนยูถือว่ากลับได้เร็วมากครับ กลับมาได้เร็วมากครับแมนยู โอ้โหลูกนี้เป็นการแทงทะลุตรงกลางครับแล้วฟานเดอร์เบกใช้ เรียกว่า turn ลูกนี้สวยมากครับดูครับ turn หนีกองหลังของเวสต์แฮมครับแล้วยิงเข้าไปอย่างง่ายดายครับ ต้องชมเลยดอนนี่ฟันเดอร์เบกช่วงหลังๆนี่คือเขาฟอร์มดีมากครับ และเกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่บอกว่าเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ดีอยู่นะ โอเดวิดมอยเซ็งกับกองหลังหรือเปล่านะครับเนี่ยที่สกัดไม่ได้ลูกนั้นเนี่ย เอาเลยครับผมกลับมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งกันเรียบร้อยครับแมนยูยังต้องการประตูต่อครับเพื่อที่จะการันตีว่ายังไงก็ได้สามแต้มครับแล้วก็ไปลุ้นลิเวอร์พูลเอานะ ฟาเบียนสกี้ครับจะเปิดขึ้นมาตรงนี้มาที่ทางขวาจารอดโบเว่นกับอัลฟองโซเดวีแต่อัลฟองโซเดวี โดนไปแล้วบูโน่เก็บได้แม็กโทมิเน่คืนหลังมาแล้วดาบิดเดกอาเห็นตรงด้านหน้าโล่งๆแรดฟอร์ดมงให้โรนัลโดโรนัลโดเห็นฟานเดอร์เบกเคาะให้ตรงนี้อย่างสวยแล้วเอาบอลลงอย่างดีมาคัตแรดฟอร์ดยิงลูกนี่โหสองประตูต่อหนึ่งไปเลยครับมาคัตแรดฟอร์ดครับ โอ้โหต้องชมการเบิ้ลบอลของดอนนี่ฟานเดอร์เบกมากครับ โอ้โหคือคลาสสุดยอดครับการชิงบอลตรงนี้ครับเอาบอลลงตรงแรดฟอร์ดครับแล้วโรนัลโดแตะคืนให้แล้วเคาะข้ามกองหลังมาแรดฟอร์ดลูกนี้ก็ถือว่าจบนิ่งมากฮะ ถือว่าอ้อมเข้าขวาตัวเองแล้วแปรแบบเรียดเรียดเข้าไปเลยฮะเล่นง่ายๆครับแมนยูวันนี้ต้องการประตูโคตรๆครับเดวิดมอยนั่งไม่ติดเลยฮะแล้วจอห์นบอสก็สะใจครับพลิกกลับมาได้ก่อนหมดครึ่งแรกครับแมนยู เดลไฟเปิดข้ามไปตรงอฟองโซเดวีแต่ว่ามันน่าจะออกไปแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกไปเลยครับ เอาเลยครับผมเดี๋ยวอาจจะต้องมีการขยับเปลี่ยนแผนเล็กน้อยเนื่องจากเซบาสเตียนฮันแลนเนี่ยเป็นปัญหากับแมนยูอย่างมากครับเวลาบอมมาเนี่ยแมนยูค่อนข้างที่จะรับมือยากพอสมควรนะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนการยืนกองหลังเล็กน้อยฮะเอาเลยครับผมครึ่งหลังกำลังจะเริ่มครับเวสต์แฮมเขี่ยจากซ้ายมาขวาตอนนี้ผมยังไม่รู้ผลกับคู่ลิเวอร์พูลนะว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน real time ครับปาเมกาโนออกมาที่ตรงนี้แล้วเห็นแรดฟอร์ดออกซ้ายมาแล้วแรดฟอร์ดใช้ความเร็วตรงนี้เลี้ยงขึ้นมาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเปิดขึ้นมาให้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกได้ยิงแต่มันเบาไป โอ้โหน่าเสียดายน่าจะฝังได้ครับแล้วฟาเบียนสกี้เปิดขึ้นมาตรงนี้ฮันแลเก็บบอลได้อีกแล้วมาที่เฟสได้บอลออกขวามา ขออภัยออกซ้ายมาที่ปาโบฟานาวมาซัวกู แล้วแมนยูจะเปลี่ยนคนแรกก่อนเลยครับเจ้าเจ้าหนูฟองโซเดวี่ออกมาแล้วเอาเร็กเตเรสลงมาแทนครับ ก็ต้องการบอล cross จากเรกเตเรสแล้วครับแมนยูอาจจะต้องการขึ้นทางซ้ายมั้งครับแล้วเปิดมาที่ฟาเบียนสกี้ ขึ้นมาตรงวาบิสก้ามงชิงได้แล้วฟานเดอเบกเล่นกับวาบิสก้าได้ดิวาบิสก้าบังได้สวยวาบิสก้าเข้ามาให้ฟานเดอเบกแรงไปหน่อยแล้วลูกนี้จะได้สวนนะเอาละมาที่เฟสฟานเดอเบกที่มาตรงกลางแล้วแรดฟอร์ดเห็นเดแคนไรท์สัมผัสแรกเดแคนไรท์ปั่นด้วยขวาแต่ติดไป ถือว่าลงมาแล้วได้ลุ้นเลยเดแคนไรท์ตรงนี้แล้วเก็บบอลได้เฟสชิปขึ้นมา ฟานบิซาก้าวิ่งเร็วมากพอ เอาละครับแล้วแมนยูจะได้เตะมุมจากบูโน่ฟันเดสครับบูโน่ฟันเดสเตะขึ้นมาตรงนี้แล้วได้มงหุยตัวเซเบ้สะบัดไปเสาสองลูกนี้ครับ แม่เกือบไปไหมต้องดูภาพช้าครับโอ้เหมือนจะหมดสิทธิ์แล้วนะฟาเบียนสกี้ครับ โอ้โหม่งมันถากไปหน่อยนะถ้าเกิดเต็มเต็มหมดนี้อาจจะได้ลุ้นเลยนะครับ นี่อาจจะเปิดยาวๆขึ้นมาเลยนะครับตรงนี้มาที่มาคัดแรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดเอาบอลลงเจอเนี่ยผู้ตัดสินบอกไม่ว่าอะไรแล้วจะสาดคืนอุปาเมกาโนมงคืนไปอเล็กซานเดอร์อีซักเก็บไม่ได้แล้ววาบูเอน่า ออกขวามาที่มาซูอากูสาดขึ้นมาเข้าตรงกลางแล้วหมดเวลาไปครับโอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ สองหนึ่ง นั่นเองครับ ก็เป็นเกมจบฤดูกาลพอดีครับแต่ต้องไปดูอีกคู่ครับว่าจะเป็นผลยังไงครับยังไม่รู้ผลอีกคู่ครับว่าจะเป็นอย่างไรครับแต่ดูนักเตะมีความคึกคืนเฮฮาแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะเป็นแชมป์หรือไม่ฮะ ไม่ได้กระโดดโลดเต้นขนาดนั้นฮะก็จบไปครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับแล้วก็เป็นนัดส่งท้ายด้วยที่แมนยูเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไปสองต่อหนึ่งนั่นเองครับ เอาละครับลุ้นกับเกม อีกเกมนะครับของลิเวอร์พูลเป็นอย่างไรเอ่ย ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้นะเพราะว่าไม่มีการเฮเกิดขึ้นนะครับ โอ้ลิเวอร์พูลเอาชนะทางด้านของวูฟได้ สองหนึ่ง นั่นเองครับโอ้นั่นหมายความว่าในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นเองครับโอ้โห เป็นอะไรที่น่าเศร้าสำหรับแมนยูมากครับนี่ก็คือ ตารางคะแนนนะครับผมของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ฮะ ก็จบไปแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แมนยูตามลิเวอร์พูลหนึ่งแต้มโอ้โหถือว่าน่าเสียดายมากครับแมนยูนี่คือลอยลำมาก่อนนะครับแล้วลิเวอร์พูลค่อยๆแซงขึ้นมาครับโอ้แต่ว่าลิเวอร์พูลนี่ก็ทำผลงานได้ดีฮะ สรุปแล้วเนี่ยคือเป็นสองทีมที่สูสีมากแล้วก็ต้องมาเฉือนกันในเรียกว่านัดสุดท้ายของตารางครับโอ้กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปนะผมแฟนผีอย่างเราก็ต้องเศร้าสองกระทงไปเลยเอาละครับผมไม่เป็นไรแต่ว่าแชมป์ยังไม่หลุดมือไปไหนครับเนื่องจากเรายังมีอีกหนึ่งนัดนะครับผม นัดที่สำคัญโคตรๆก็คือเกม เอฟ เอ Cup กับวูฟแฮมตันนั่นเองฮะ เอาเลยครับผมเกมนี้ค่อนข้างสำคัญเลยฮะ นี่ฮะรีแกนนะครับผมก็เส้นทางจบกับแมนยูเรียบร้อยครับ ก็เป็นนักเตะ free agent ไปนะ เอาเลยครับ มาวันนี้เราต้องเรียกความมั่นใจเจอกับวูฟแฮมตันโคตรๆเลยครับ ต้องโฟกัสสุดๆเลยกับเกมเกมนี้ ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสำคัญสุดๆไปเลยนะครับ เราต้องเล่นเกมของเราให้ได้ครับ โดยที่ไม่ต้องกดดันอะไรเลยครับ เรียบร้อยครับ press conference จบแล้วครับ เอาเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเกมนัดชิงจริงๆนะครับ การเล่นฟีฟ่า career mode ถือว่าตื่นเต้นมากนะครับผม เพราะว่าเซฟที่แล้วเนี่ยเกือบจะได้เล่นแต่เราก็ไม่ได้เล่นกันนะฮะ วันนี้เรามาเจอกับวูฟแฮมตันนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่โคตรจริงจัง เดี๋ยวผมจะต้องจัดตัวเต็มๆ แล้วก็ลงแบบจริงจังนะครับ Let's go เอาละครับผมคริสเตียโนโรนัลโดครับณสนามเวมบลีย์ครับ วันนี้มาเจอกับวูฟแฮมตันในนัดชิงชนะเลิศครับ ก็เป็นเรียกว่านัดที่แมนยู จะต้องโฟกัสมากๆครับ อาจจะเป็นแชมป์แรกของจอห์นบอสก็เป็นไปได้ครับ แน่นอนครับนูโน่เอสปริโตซานโตของวูฟก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นผู้จัดการทีมที่เคี่ยวมากครับ และวูฟแฮมตันก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าตบทีมใหญ่เป็นยังไงฮะ เอาละครับลงสนามที่เรียบร้อยแล้วนี่คือถ้วยเอฟเอคัพนะครับ เป็นถ้วยเก่าแก่ของลีกอังกฤษเลยนะครับ นี่ครับเส้นทางของทั้งสองทีมที่บากบั่นเข้ามากันอย่างยาวนานครับ มาถึง final วันนี้ที่สนามเวมบลีย์ฮะ เป็นสองทีมที่เรียกว่าก็สมศักดิ์ศรีนะครับ แล้ววันนี้แรดฟอร์ดเป็นนักเตะที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ นี่ครับมาคัสแรดฟอร์ดครับ วันนี้ต้องโฟกัสสุดๆครับ กับพาทีมรักของเขาเนี่ยไปสู่แชมป์ เอฟ เอ คัพให้ได้ครับ นี่ฮะแชมป์ เอฟ เอ คัพครับถ้วยที่ อย่างน้อยก็เป็นเกียรติประวัติหนึ่งอย่างนั่นเองฮะเป็นถ้วยเก่าแก่แล้วจับไม้จับมือกันก่อนครับช่วงนี้ มาจีดาบิดเดกอาวันนี้ก็ลงเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงนั่นเองครับ โรนัลโดก็ลงเช่นเดิมนะครับผมตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยพี่แกลงทุกนัดเลยฮะ เอาละครับวันนี้สิบเอ็ดตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับดูเหมือนว่าจะกลับมาเล่นระบบหลังสี่เหมือนเดิมครับมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมนั่นเองนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็กองหลังเป็นตัวเซเบ้คู่กับอุปาเมกาโน่ครับทางซ้ายเป็นเตเรสทางขวาเป็นวาบิซาก้าตรงกลางเป็นเดแคนไรส์วันเดอร์เบกแล้วก็บูโน่เฟนเดสครับหน้าสามตัวเป็นอีซักโรนัลโดแล้วก็แรดฟอร์ดนั่นเองครับส่วนวูฟแฮมตันนะครับก็มาในระบบหลังสามเช่นเดิมนะของดูโน่นะครับมาในระบบเดิมเหมือนเดิมเลยก็จะมีทางด้านของโบลี่นะครับเดนดองเกอร์นะครับทางซ้ายเป็นจอห์นนี่ทางขวาเป็นเซเมโดตรงกลางมีเนเรสอ่าเนเวสนะครับกับทางด้านของฮาริสครับแล้วหน้าเป้าก็เป็นราอูล คิมิเนสครับเอาละครับเกมกำลังจะเริ่มครับที่เวมบลีย์ นัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับนะครับผม แมนยูเคลียร์บอลที่เดแคนไรส์ แล้วเตเรสสาดขึ้นมาให้อีซักเก็บบอลอีซักพลิกลูกนี้อีซักทำได้สวยมากแล้วออกมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดล็อกกลับมาตรงนี้ แรดฟอร์ดช้าไปหน่อยครับโดนเดียต้าแย่งไปได้แล้วแรดฟอร์ดจะไปแย่งคืนฟานเดอร์เบกหลอกหนึ่งทีทำได้ดีครับโพแดนซ์โดนหลอกมาแล้วฟานเดอร์เบกออกขวามาที่โรนัลโด โรนัลโดกลับมาแล้วโรนัลโดเปิดเข้ามาที่ตวนเซเบ้ ตวนเซเบ้ออกซ้ายมาที่แรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดเข้ากลางมาบูโน่บูโน่เฟนเดสยิงขวาแล้วก็เรียบร้อยโอ้แมนยูขึ้นนำก่อนเลยหนึ่งประตูศูนย์จากบูโน่เฟรนันเดสครับ โอ้โหมาเร็วเหมือนกันครับสกอร์แรกในนัดชิงชนะเลิศของ เอฟ เอ ครับโอ้โหมาอย่างเร็วและเก้านาทีเท่านั้นไม่ต้องรอกันนานนะ มาเลยครับผมแมนยูไนเต็ดครับลูกนี้แทงขึ้นมาแล้วบูโน่เฟรนันเดสล็อกกลับมาแล้วปั่นโค้งๆปาติซิโอรับไม่ไหวจริงๆฮะ โอ้ถือว่าวิลลี่โบลี่พลิกตัวช้ากว่านะครับเนื่องจากตัวค่อนข้างใหญ่นะโอ้แล้วบูโน่ยิงลูกนี้คือคมจัดฮะ เอาแล้วขี่หลังมาเลยครับทางด้านของบิซาก้าโอ้หนึ่งศูนย์แล้วที่เวมบลีย์ฮะ แมนยูขึ้นนำก่อนเลยครับจากบูโน่เฟอร์นันเดสครับ มาแล้วครับผมใจมาแล้วแมนยูขึ้นนำแล้วครับวูฟแฮมตัน หนึ่งศูนย์ แล้วมาที่โบลี่ขึ้นทางซ้ายมาแล้วเตเรสขึ้นได้ไปชนกับเดียต้า แล้วดีแคนไรส์ ดีแคนไรส์ออกมาข้ามมาที่ปาเมกาโน ปาเมโนเข้าในมาที่ฟานเดเบกฟานเดเบกออกมาที่วานบิซาก้าแล้วโรนัลโดขอทางขวาโรนัลโดทิ่มมา โรนัลโดล็อกเข้าในมาโรนัลโดหลอกหนึ่งทีโรนัลโดหลอกสองทีแล้วโรนัลโดปั่นด้วยซ้ายโอ้โห ทำเป็นเล่นไปครับคริสเตียโนโรนัลโดเลี้ยงเข้ามาอย่างอายุยี่สิบนะแม่ดูฮะ ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ก็เกือบไปครับโอ้ตอนนี้แมนยูใจมาจะจัดคือโคตรโคตรนะ โอ้เสียงเวมรี่ก็หึ่มเลย แล้วเนเว ตรงนี้ราอูคิมิเนสเกือบได้ยิงโอ้โหแต่ว่า เดเกอาทำได้ดีมากครับ โอ้แต่ว่าพิซาก้ากลับไปแมนยูต้องตั้งหลักดีๆครับอย่าพยายามเสียบอลแล้วลูกนี้เปิดออกไปเลยครับ โอ้โหฟานเดอร์เบกเมื่อกี้เกือบสร้างงานให้เพื่อนนะ ขึ้นมาที่เซเมโดได้สวยเซเมโดให้เดียต้าเปิดขึ้นมาตรงนี้แต่ว่ามันแรงเดเกอารับบอลได้ครับ แล้วเดเกอาเปิดซ้ายมาที่ เตเรสจะมาชิงเร็วแต่ว่าหมดครึ่งแรกไปก่อนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้โห เป็นเกมที่ครึ่งแรกแฟนๆน่าจะ happy ครับเพราะแมนยูนี่คือขึงอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็เข้าทำอย่างหลากหลายมากครับ เป็นเกมที่สนุกมากครับก็แมนยูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากบูโน่เฟอร์นันเดสอยู่ครับในรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนั่นเองฮะ มาครับอีก สี่สิบห้า นาทีครึ่งหลังครับบูมตันเขี่ยจากซ้ายมาขวาครับนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพครับวิลลี่บอลลี่ชิปขึ้นมาตรงกลางแล้วฮาริสเก็บบอลได้เดียต้า แล้วตรงนี้ตัดบอลได้เตเรสทำได้สวยบูโน่เฟรนเดสบูโน่หันหน้าเข้าประตูบูโน่ ขอทางซ้ายแรดฟอร์ดขอมาแล้วแรดฟอร์ดตรงนี้แรดฟอร์ดเปิดเข้ามาบูโน่ยิงโฮ เรียบร้อยแล้ว สองศูนย์ ไปเลยครับ โอ้เปิดมาไม่กี่นาทีเท่านั้นครับแม่ โอ้เหมือนแมนยูจะเล่นจุดอ่อนของวูฟครับยังคงไม่ได้ตั้งตัวนะวูฟแล้วแมนยูเอาจนได้อะ คือขึ้นเร็วมากครับแล้วแรดฟอร์ดเปิดแบบ ย้อนหลังมาแต่ว่าวิลลี่โบลี่อีกแล้วครับที่ช้าวันนี้เนี่ยเจอบูโน่ครับ เรียกว่าพลิกตัวกลับมาได้เร็วกว่าแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้มันจ่อมากๆฮะ โอ้โหถือว่าสะใจจอห์นบอสนะ อาจจะเป็น trophy แรกของเขานะครับวันนี้ เอฟ เอ คัพเอง เอาแล้วจะเปลี่ยนคนแรกก่อนเลยครับทางด้านของวูฟแฮมตันจะเปลี่ยนเดียต้าออกแล้วเอาลูคัสมูราที่ย้ายมาจากสเปอร์ลงมาเรียบร้อยนะเอาละฮะ ก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วครับเดียต้าวันนี้เล่นไม่ออกเลย แล้วเข้ามาที่รูเบนเนเวส โฟแดนเปิดไม่ดีแล้วตรงนี้เดแคนไรท์มาช่วยสอน ฮาริสแทงเข้ามาตรงกลางแล้วโห ลูกนี้เหมือนผีจับยัดนะโอ้แทงมาสวยมากครับโอ้ยากที่จะป้องกันมากลูคัสมูล่าลงไป super sub นะครับโอ้ เอาเลยครับผมแมนยูไนเต็ดโดนตีไข่แตกในนาทีที่แปดสิบกว่านั่นเองฮะ เหนื่อยนะครับแมนยูต้องเล่นด้วยความเก่งสุดๆฮะ คือลูกนี้อยู่ดีก็แทงแบบผีจับยัดครับโหแล้วแหมมันก็กันยากนะลูกนี้โอ้ต้องชมครับเตเรสก็พยายามที่จะ ต้องพยายามสุดๆแล้วเตเรสฮะแต่ว่าลูคัสมูรานี่ก็เร็วมากครับโอ้โหบอสจอห์นบอสนี่เครียดเลยครับแหม เอาเลยครับแล้วแมนยูจะเปลี่ยนสามคนเลยนะครับเอากองกลางพันดุอย่างแม็กโทมิเนลงมาแล้วอัลฟองโซเดวี่ลงมาเล่นทางซ้ายแล้ว ก็ต้องใช้ความเร็วมาจับแล้วครับทางด้านของลูคัสมูรา เอาละครับแมนยูจะต้องถ่วงเวลาหน่อยครับขอใกล้ๆกับแม็กโทมิเนแม็กโทมิเนเล่นใกล้ๆกับแรดฟอร์ดตรงนี้แล้วอีซักอีซักวนกลับมาแล้วปั่นด้วยขวาหูย แม่ลูกนี้คือมันลูกนี้คือต้องชมสเต็ปหลอกครับ แต่ว่ายิงโค้งน้อยไปหน่อยนะไม่งั้นนี่คือเข้ากรอบแน่ๆเอาละแปดสิบเก้านาทีกำลังจะทดเวลาแล้วครับสำหรับคู่นี้นะพาริซิโอจะเปิดขึ้นมาเวลาบีบหัวใจแล้วแม็กโจมิเนขึ้นก่อนเลยฟองโซเดวีเปิดเข้ามาให้อีซัก อีซักอีซักไม่รีบเร่งครับ อีซักไม่รีบเร่งแล้วส่งให้แม็กโจมิเน แม็กโจมิเนสามนาทีครบแล้วแล้วฟานเดอร์เบกให้แรดฟอร์ดทางขวาวาบิซาก้าเติมขึ้นมาวาบิซาก้าเปิดแล้วแม็กโจมิเนไม่ทันแล้วจบเกมจนได้ครับแมนเชสเตอร์แต่เป็นแชมป์เอฟเอคัพครับโอ้นี่ครับสิ่งที่แฟนแมนยูรอคอยครับการดีใจอย่างเงี้ย เป็นเกมที่บูโน่นี่เป็นฮีโร่แล้วยิงสองประตูให้แมนยูชนะวูฟแฮมตันในรอบชิงชนะเลิศเอฟเอคัพไปสองประตูต่อหนึ่งครับ นี่ฮะนี่คือสิ่งที่แฟนแมนยูรอคอยและผมว่ารอคอยมากครับว่าเรื่องจริงจะได้เห็นเมื่อไหร่ฮะการชูถ้วยแล้วก็ดีใจอย่างเงี้ย เอาแล้วฉลองกันแล้วครับตอนนี้นักเตะนะครับแม่ต้องชม ความพยายามตลอดทั้งซีซั่นนะที่เข้ามาสู่ จุดนี้ได้ฮะความเคี่ยวทุกๆนัดในเกมบอลถ้วยฮะ เอาละครับคาวานี่ก็ลงมาวันนี้ไม่ได้ลงนะคาวานี่แต่ว่าลงมาดีใจแล้วก็มาชูถ้วยกับน้องๆนั่นเองฮะ แล้วคนที่จะนำชูถ้วยก็คือทางด้านของบูโน่เฟอร์นันเดสนั่นเองฮะทุกคนมาเลยครับผม The Winner ครับ บูโน่เฟอร์นันเดสเรียบร้อยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็เป็นภาพที่น่ายินดีนะครับผมแฟนๆก็ ดีอกดีใจนะครับ ในที่สุดก็เรียกว่าได้รางวัลตอบแทนสักทีครับหลังจากที่ฟอร์มดีมาอย่างยาวนานฤดูกาลนะ ก็ต้องเสียดายไปที่เสียทางด้านของพรีเมียร์ลีกไปฮะแต่ว่า เอฟ เอ คัพนี่ก็เป็นถ้วยแชมป์ที่แมนยูก็อยากได้เช่นเดียวกันนะถึงแม้จะพลาดพรีเมียร์ลีกไปแต่ก็ยังได้ เอฟ เอ คัพมาเป็นรางวัลปลอบใจฮะ แต่ว่าก็อย่าดีใจกันเหลิงไปฮะเพราะว่านัดต่อไปแมนยูต้องไปเจอกับไบเยิร์นมิวนิกนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก final ฮะ แล้วก็ดีใจอีกครั้งครับโอ้ไม่ยอมให้พี่ใหญ่ถือถ้วยบ้างเลยครับโรนัลโดฮะ เอาเลยครับผมแล้วก็จบกันไป The Winner Congratulation นะครับวันนี้แมนยูได้แชมป์ เอฟ เอ คัพไปครองนั่นเองครับก็นี่ครับเล่นกันมากี่รอบตั้งแต่ราวหนึ่ง replay ราวสอง replay ราวสาม replay ราวสี่ราวห้าราวหกแล้วก็ semi-final จนถึง final ครับแมนยูก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพกันสักทีครับก็เป็นแชมป์แรกของจอห์นบอสนั่นเองครับแล้วก็เป็นแชมป์แรกของบิ๊กบอสวัตฟักด้วยที่เล่นเกมนี้ครับก็ถือว่าจบกันไปในคลิปนี้ครับพอหอมปากหอมคอใครที่ยังไม่อยากจะพลาดความมันโคตรๆในนัดต่อไปเป็นการ recap เกมแมนยูเจอกับไบเยิร์นมิวนิกเช่นเดียวกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะโผที่แมนยู โขกชัยชนะเรียกว่ายิงเข้าไปจากโซชานเองครับ ก็เรียกว่าอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งอะไรไว้เลยครับเพราะนัดหน้ามาแน่ๆครับแมนยูเจอกับไบเยิร์นมิวนิกในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองฮะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวิบอลวัตฟักนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ใน FIFA ยี่สิบเอ็ด Career Mode New Gen นั่นเองครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับแชมป์ เอฟ เอ ครับโว้ย